สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเขียวกันอีก แล้วนะผมวันนี้ก็มาจัดกันในเกม Lucky Neko กันอีกแล้วนะผมท่านผู้ชม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับที่ทุน หนึ่งหมื่น บาทนะ เออ รอบที่แล้วพกทุนมาที่ห้าร้อยบาท แต่ไงจัดเต็มแล้วดูรอบนี้แบบว่าทุนสูงๆเขาจะยังจะยังจ่ายอยู่ไหมครับผมไปครับผม เริ่มต้นแบบขอจัดหนักเลยนะวันนี้ขอเดินที่เบ็ดสองร้อยไปนะครับผม ไปที่สิบหมุนก่อนละกัน มา คำเตือนนะผมเด็กอายุต่ำสิบแปดปีก็ไม่ควรรับชมนะ ควรหาผู้ปกครองมารับชมด้วยนะครับผมไปครับผมแมวคูณไปคูณที่แปด สิบมา เฮ้ยฮัลโหลอย่าค้างดิ ยังไง มาดีมาอยู่อุ้ยโอ้โหค้างมา เจ็ดพันสองร้อย บาทดู เรียบร้อยครับผม สองหมื่นสามพัน เฮ้ย จัดหนักจริงครับผม แตกซุปเปอร์จริงๆนะ ซุปเปอร์หนักไปครับผมช่วงนี้โอ้โห สามหมื่นหกพันนะ เออ เอาเป็นว่าใครอยากจัดหนัก แตก จนร้องแบบคืออ่ะก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยครับผมฝากมา สมัครมาจอยกันเยอะนะผมมาเออของจริงไม่พูดเยอะครับผมของจริง คนคนจริงเขารู้ดีนะ จัดมาครับผม ยังไงแมว แมว แมวเต็มเข็มเต็มช่องโอ้โหแมวทองมาแล้วเว้ยมาห้าหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่งพัน เอ้ย จัดหนักจริงๆครับผมโอ้โหเลิกเลยได้แล้วเลิกเลยได้หรือเปล่าเฮ้ย มา อะไรดีจริงเว้ยหกหมื่นว่ะหกหมื่นว่ะ หกหมื่นว่ะ เอออันนี้ไม่ได้ฟรีเกมนะครับผม กด auto สิบหมุนนะ ผมกด auto สิบหมุนนะ เออดูดีกดไปที่ห้าทีครับผมไหลมาครับผมแสนกว่าแล้วครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ไหลมาถึงแสนกว่าแล้วนะ แต่ก็ยังไม่หยุดนะครับผม จะปล่อยไหลเลยนะครับผม เออไม่หนึ่งหมื่นเก้าพันมาอีกห้าหมุน auto ไปสิบทีหา free game ครับ หา free game ก็มาจนได้นะครับผม ไปครับลุ้นสิบหมุนนะ ลุ้นกันที่สิบหมุนนะครับผม อืม เออไหลจริงดิ นี่ไงพอไหลอยู่ น้องมอนก็มายัง ได้อยู่ครับผมมาพันเก้าแล้วครับผมคูณสี่ไปแล้วนะ สาลายข้าวปั้น น้องมอนสวยงาม เต็ม โอเคครับผมมา หรือว่าใครที่อยากให้ลุงเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกลุงได้นะครับผมลุงก็พยายามจัดให้แน่นอนนะไม่ว่า จะเป็นเกมใหม่เกมเก่าเน้นของค่าย พี จี นะครับผม อ่า ขอลองกดสักทีนะครับผม กดสักทีนึง อื้อหือ โอเค เงินรางวัลรวมครับผม หกพัน บาท เอ้ย ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เบ็ดสองร้อยนะครับเนี่ยเอ้ยลุ้นอีกว่ะ ลุ้นอีกว่าไหลลงมานะครับผมไหลต่อเนื่องนะ โอ้ ไป เมื่อกี้แตกมา หกพัน บาทนะ โอ้โห ยังไงหาแมวทองนะผมมาหรือเปล่า ขอทองทองไว้ก่อนละกัน ขอทองทองไว้ก่อนละกัน อืม หกสิบบาทนะครับผมรอบนี้ ขอกด เขาน่าจะแจกว่ะ น่าจะแจกกันไปรอบที่แล้วนะนะ รอบนี้ตกหล่นนะครับผม เออ โอ้โห หกสิบบาทว่ะ ไปกันต่อครับที่เบ็ดสองร้อยเหมือนเดิมครับ ไหลนอกผมว่าต้องมาดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมดูดิ ไหลนอกโคตรเอาเรื่องครับผมมาลุ้นฟรีเกมต่อเนื่องครับ ไหลมาอีกตัวดิ ไหลเข้าอีกตัวนะครับผมไหลมาแล้วผมมาตามนัดนะครับผม อยากจะรู้ว่าไหลอ่ะเอ้ยเกินไปหรือเปล่านะ เกินไม่เกินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับ อืม อุ้ย ไม่ไหลเลย ยังอยู่หรือเปล่า ออกกดไปทีหนึ่ง เหมือนเดิมนะแมวทอง โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยครับผมเขาสามรอบ รอบสองรอบหลังไม่เจ็บเลยครับอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ เหมือนเดิมครับไปกันต่อครับไม่สนนะครับ ฟรีเกมไม่เข้า ขอแก้มืออีกสักรอบนะ ขอแก้มืออีกสักรอบนะครับผม ขอดอกแคนแคนดอกปังๆนะครับผมมา ทีเดียวเลิกอะไรแบบนี้มีหรือเปล่านะ อืมให้มันได้แบบนี้ดิโอ้โหหนึ่งร้อย ยังไง โอ้โหหนึ่งหมุนนี่ ไม่มาแล้วนะผมวันนี้ไม่มานะ ไม่น่าจะมานะผมโอ้โห ลงมาหนึ่งร้อยบาทนะผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องลุงเขียวไปด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะแล้วก็ ครั้งต่อไปลุงเขียวจะมาเล่นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ